สวัสดีครับพี่วิสารครับสวัสดีคุณอันครับสวัสดีท่านฟังท่านผู้ชมครับวันนี้ตลาดหุ้นไทย ปิดไปอยู่ที่โลนะฮะ หนึ่งสามหกหกจุดเก้าสี่ ลบไป ยี่สิบเก้าจุดสี่สี่ นะครับโลต่ำสุดนั้นอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสามจุดสี่สี่ ลบไป สามสิบสองจุดเก้าสี่ นั่นคือจุดต่ำสุดนะครับ แต่ไปปิดอยู่ที่ติดลบ ยี่สิบเก้า ปริมาณการซื้อขายเนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะ หกหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบสอง ล้าน ฟอเรนขาย หกพันสามร้อยเก้าสิบห้า ล้านนะครับในขณะที่ตัวของบล.นะครับเป็นลักษณะของการซื้อนะครับสองร้อยสิบเจ็ดล้าน ตัวสถาบันนั้นขายนะครับขายหกร้อยยี่สิบสามล้านแล้วก็รายย่อยซื้อ หกพันแปดร้อยสอง ล้านครับ ตลาดหุ้นเนี่ยเล่นปิดที่ระดับ หนึ่งสามหกหกเนี่ยลบไปยี่สิบเก้าจุดนะครับลบไปประมาณ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เซ็ตห้าสิบลบไป สิบเก้าจุดแปดสี่ครับ สองจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เซ็ตร้อยลบไปที่ สิบเก้าจุดแปดสี่ ลบไป สองจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ SET High Dividend ลบไปที่ สิบแปดจุดสามหก จุดนะครับลบไป หนึ่งจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ตลาดเนี่ยลงมาที่ low แล้วไม่สนใจอะไรเลยนะครับว่าไม่สนใจว่า ในเอเชียนั้นมีการบวกกลับขึ้นมาในยุโรปเนี่ยขณะที่ช่วงบ่ายเนี่ยมีการบวกกลับขึ้นมานะฮะยุโรปเนี่ยขณะนี้รายงานเนี่ย ดัคเองบวกไปหนึ่งร้อยสามสิบจุดครับในฝรั่งเศสบวกหนึ่งร้อยสิบสามจุดในลอนดอนบวกห้าสิบเก้าจุดแล้วก็ตัวอิตาลีบวกสามร้อยเก้าสิบแปด แต่ตลาดนั้นตั้งแต่ช่วงบ่ายมาตลาดเอาหน้าที่อย่างเดียวเลยครับเอาลง เอาลงให้เหมือน สองเปอร์เซ็นต์ เหมือนอย่างพวกเขาเมื่อวานนี้พวกที่เขาเปิดตลาดนะไม่ว่าในเอเชียเองในยุโรปเองเนี่ยลงประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ วันนี้พอเราเปิดตลาดขึ้นมาเอาเอาลงไป สองเปอร์เซ็นต์ แล้วไปยืนอยู่เงี้ย แต่เมื่อวานนี้ในตลาดในต่างประเทศลงทั้งหมดที่ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นในในในเอเชียในยุโรปเนี่ยวันนี้กลับ rebound หมดนะครับแต่การ rebound กลับในต่างประเทศเนี่ย rebound ขึ้นมามากที่สุดนั่นคือในฝรั่งเศสประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลงไป สองเปอร์เซ็นต์ แต่ขึ้นมาประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะในเยอรมันเนี่ยนะขึ้นมา ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างน้อยมีการ rebound ในไต้หวันมีการ rebound ในฮ่องกงในเซี่ยงไฮ้ในสเตทไทม์สิงคโปร์มีการ rebound ใน ดัคในฝรั่งเศสใน ลอนดอนและก็ในอิตาลี rebound ทุกตลาดนะครับในขณะเดียวกันขณะนี้ดาวโจนส์ล่วงหน้านะครับขณะนี้ rebound ขึ้นมาบวกไปเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นในสหรัฐอเมริกาก็ไม่ได้ว่าติดลบนะฮะติดลบเพียงแค่เล็กน้อยใน NASDAQ กับ เอส แอนด์ พี ส่วนในดาวโจนส์นั้นบวกซะด้วยซ้ำไปแต่วันนี้บวกขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยจุดในตัวดาวโจนส์นะครับข้อน่าสังเกตอย่างหนึ่งคือข่าวทุกข่าวที่ใช้เนี่ยใช้เกี่ยวกับข่าวอิหร่าน และอิสราเอล ผมอยากเรียนเรียนนำเสนอว่าขณะนี้นะช่วงถึงเวลานี้นะฮะ ทุก product ไม่ว่าจะเป็นตัวทองตัวราคาน้ำมันนะครับราคาน้ำมันขณะนี้เนี่ยการเทรดของราคาน้ำมันเนี่ยราคาน้ำมันอยู่ที่ระดับเบนซ์นั้นอยู่ที่ แปดสิบแปดจุดหกหนึ่ง ลงไป หนึ่งจุดศูนย์สี่ เหรียญ ดับเบิลยู ที ไอ แปดสิบสี่จุดห้าสี่ ลบไป ศูนย์จุดสามห้า ในขณะที่ราคาทองเนี่ยสองสามเก้าสองนะครับบวกไป เก้าจุดสองสี่ นะครับ แต่ค่าของตัวข่าวในแง่ของอิหร่านและอิรักไม่มีเลยนะครับ ความหมายผมคือขณะนี้เนี่ยที่กลัวกันตั้งแต่เมื่อวานนี้ว่า อิสราเอลจะถล่มโดรนนะครับเพื่อไปถล่มอิหร่านเนี่ยวันนี้ข่าวทั้งวันไม่มีข่าวตัวนี้เลย อีกอันหนึ่ง ข่าวตัวนี้ไม่ได้มีสัญญาณในแง่ของตัวตลาดทุน แม้กระทั่งในสหรัฐอเมริกาในยุโรปและในเอเชียมาทำให้ตลาดหุ้นลงเลย ข่าวของอิหร่านกับข่าวของอิสราเอลไม่มีสัญญาณที่ทำให้ตลาดทองคำ ตลาดน้ำมันตลาดคริปโตมีการเปลี่ยนแปลงเลยเหมือนกับข่าวที่บอกว่าอิสราเอลจะถล่มอิหร่านเนี่ยมันได้มีการพูดกันแต่ยังไม่มีอะไรต่อเนื่องเลยมันคงเป็นการเฝ้ารอเพราะการ rebound กลับในแต่ละประเทศเนี่ยมีการ rebound กลับแต่มี rebound กลับยังไม่เท่ากับการที่อ่อนตัวลงมา เข้าใจนะครับเพราะเมื่อวานนี้อ่อนตัวลงมา สองเปอร์เซ็นต์ วันนี้ rebound กลับแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นข่าวนี้เนี่ย อ่า ใช่ใช่มันเป็นอารมณ์ค้างแปลกๆแล้วอารมณ์ค้างแปลกๆเนี่ยมันไอข่าวตัวชิ้นเนี้ยมันไป product อื่นๆเนี่ยไม่มีผลกระทบอะไรเลยฮะ ไม่ได้มีผลกระทบทุกตลาดทุก product นี่ไม่ได้มีผลกระทบกับตัวข่าวที่ อิสราเอลจะถล่มอิรักเลยเอ้ยอิสราเอลจะถล่มอิหร่านเลยนะครับคงต้องตามแต่ก็ไว้ใจไม่ได้นะครับว่าคงต้องตามต่อแต่กำลังจะบอกข้อมูลที่ชัดเจนว่าอย่างหนึ่งคือณมาจนถึงณเวลานี้ ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีนะ สามสิบห้านาทีสี่สิบนาทีเนี่ยข่าวเรื่องของอิหร่านอิรักยังไม่มีเข้าอยู่ในระบบตลาดทุกจุดของการลงทุนในประเทศไทยในโลกนี้เลย ไม่ว่าจะอยู่ในยุโรปอยู่ในราคาทองคำอยู่ในราคาน้ำมันนะครับเพราะนั้นถ้าไม่มีข่าวอย่างนี้แล้วเนี่ยพรุ่งนี้ก็มีโอกาสครับว่าตลาดหุ้นไทยนั้นจะเป็น rebound เหมือนกับตลาดในเอเชียกับตลาดในยุโรปเหมือนกันนะครับเพราะนั้นพรุ่งนี้จับตาอีกทีครับพรุ่งนี้มีเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับคริปโตนะซึ่งคริปโตเนี่ยมีข่าวที่สำคัญอันหนึ่งแล้วในในอังกฤษนะครับในอังกฤษที่กับในในในตัวฮ่องกงที่มีกองทุนออกมาสามารถซื้อบิตคอยน์ได้นะครับพรุ่งนี้จะมีการลด heaven นะฮะจะมีการลดของตัวบิตคอยน์พรุ่งนี้จะมีการปั่นป่วนในตลาดหุ้นบิตโกนะครับเพราะนั้นใครที่เล่นคริปโตอยู่ให้ระมัดระวังส่วนใครที่เล่นทองเนี่ยขณะนี้ทองเดินหน้านะครับขณะนี้ทองเดินหน้าไปอยู่ที่สองสามเก้าสองณปัจจุบันนะครับในขณะที่ตัวของตลาดในตัวของ Yahoo เองเนี่ยทองก็เดินหน้าขับเคลื่อนไปนะครับพรุ่งนี้ลองตามดูอีกทีนะครับว่าตลาดเป็นยังไงแต่บอกได้อย่างหนึ่งว่าสิ่งที่ท่านกำลังกลัวกันอยู่หรือข่าวที่ใช้กันอยู่หรือข่าวที่พูดกันอยู่ว่า อิหร่าน นะอิหร่านจะถูกอิสราเอล เข้าเข้าต่อต้านเข้าตอบโต้นะในช่วงนี้ถึงเวลานี้ยังไม่มีข่าวตัวนี้ทำให้ท่านตกใจนะครับลองดูฮะอาจจะมีระยะสั้นก็ได้ครับแต่วันนี้ยังไม่มีนะครับโอเคครับลาครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม